โอเค สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณก็อยู่กับ bmkung gamer tv นะก็ อันนี้ก็อยู่กับเกมHeadshot นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่กับใครครับ พูดดี
อ่าเออฮัลโหลครับฮัลโหล
<laughs> นะฮะ ตามชื่อไพโรมาสเตอร์นะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น PK FPS ปะ <laughs> เออจะค่อย FPS ดีกว่า อันนี้คลิปน่าจะเป็นคลิปดอง ลองจากepisode 3เอ้ย episode 4 part ที่2ครับ เดี๋ยวลง episode 4 part ที่2ก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ได้ดู เออ อ้าว fail <laughs> ผมไปกดอะไรวะน่ะ เอ้ยโผล่มาดิไอ้ห่า silver โอ้โห ปืนอะไรมาโอ้โห M16 LMG แน่นอน ปืนนี้ ขึ้นชื่อว่าโหด โหดใช่ไหมนั่นไง ใช่จริงด้วย ปืนแม่ง M16 LMG โอเคลาดครับผม ลาดครับผม โอเคจบไหมไม่ต้องทำลายหรอก เป็นกระสุนนะ เฮ้ย อย่ายึกยัก ไม่โผล่สักที เรียบร้อย <laughs> กูตายด้วย เออ เปิดก่อนนะ2 คิว สั่งมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอเค ยิงให้เปลืองถังทอง ลาดหมดเลย เรียบร้อย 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 อันนี้มึงลาเอ้ย อันนี้ดูลาด นักลาดไม่ได้เป็นนักลาด เอ้ยต้องเป็นนักลาด เออ ไม่เกี่ยว เฮ้ย อย่า ใจเย็น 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย โอเค เย็ดเด้วุ้นโหดมาก
ตายหรือเปล่า
โอ้โห วุ้นมึงอย่าละตัว โอเค เยี่ยมมาก
ใครว่าต้องเป็นไกล
ช่างโอ้วุ้นลาด ยิงถังทองเจาะหนึ่ง โอเค โอเค เย็ดเด้ <laughs> ดูได้6นั่นไงว่าแล้วอีกแล้ว <laughs> ตูได้6อีกแล้วไอ้วุ้นแม่งฆ่าได้4ถือว่าสลับกัน ทางมันแรงไปเถอะ ก็คือตอนนี้ฝนตกนะฮะ FPS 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 เดี๋ยวชวนเอง เอามา ไอ้วุ้น FPS ดูชวนนะ โอเคมา อ้าว โอเค
เดี๋ยวขอเทียบปืนเถอะ
เทีย เทสโอเค แม่มันน่าจะมีแบบดูระบบปืนนะ ชิบหายลืมเปลี่ยนเป็นลูกซองไอ้ห่า ชิบหายเลยเรียบร้อยเรียบร้อยรีบเลยวันนี้โอ้โหเฟลอะไรวะเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้
เอ้ยมันอยู่อีกทางนึง นี่ไงทางนี้
โอ้โหหาย
ชิบหายยึกยักยึกยัก โอ้ยยิง snipe ไม่ทัน <laughs> ส่อง snipe แม่ง แบบโอ้โห ระเบิดระเบิดระเบิดเก็บระเบิด โอเค ดูเก็บเรียบเลย ฮิวแดงฮิวเหลือง ตามหาฮิวอ่ะ วุ้นตาเอ้ยวุ้นค่าได้วุ้นค่าจิวได้ จิวหรือจิ๋ว
โอ้โหหลับ
รู้มือไรเอ้ยรู้มือไร ไปไหนแล้วอีกคนหนึ่งอะ ยังไง อ่ะตาย ถ้ามีลูกซองนะมันจะแบบเล่นง่ายอ่ะ
ไปตัวมัน โอ้โหโคตรกรอบและยิงโคตรยาก
Headshot โอเค
ยอมนะ
เย็ดเด้วุ้นค่าได้ว่ะ เอาว่ะ
สี่เหมือนเดิม
โหดเว้ยโหดโหด เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเซตแล้วแหละเอาเป็นลูกซองมา ว่าถ้าไม่ใช้ลูกซองมันต้อง ยาก โอเคลูกซองม่วงนะฮะโหเสริมแป๊บนึง อัพแป๊บนึง โห ไม่เอา ย้ายโปรแกรมอัดไปข้างบน4 9 4 8 4 7เพิ่มไป20อ่ะ แป๊บนึงใจเย็นวุ้น
We go.
ใจเย็น โอเคเพิ่มมา23อัพเลเวลปืน เคยืนยัน เค โอ้โห วุ้นเดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวชวนเข้าเลยเดี๋ยว ที่จริงแคทแม่งได้เรื่อยๆเลยนั่นน่ะจริง ตอนนี้ของลายทหารหมดเลยลายทหารหมดเลย ทำอะไร โอ้โหอะไร ท่วมแหละ
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงไหนอะ
รู้สึก
กูกำลังมาฆ่าเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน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 
โอ้โหเรียบร้อยละเอ้ยอะไร
ตุ้ม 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 เรียบร้อยลิฟเลยลิฟเลย ลิฟสิครับ ไม่เห็นจริงเหรอ
ตายสอง
โหแม่งสายบู๊จริงว่ะ สายบู๊ลูกซองแบบสุดยอด ย่ออะไรย่ออะไร โอเคโดน ย่ออะไร โอ้โหใช้อะไรวะปืนไอ้นี่ น่าจะ ยากอยู่ โอเคอ้าวเต็มแล้วเหรอ โอเคครับก็นะ แป๊บหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ
แป๊บหนึ่ง ยังเล่นได้อยู่ปะยังเล่นได้อยู่ยัง บันทึกได้อยู่เนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ฮะถูกพูดถูกสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปเล่นไหนวุ้นก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง ไม่อะ ฟาร์มเวลฟาร์มเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับไม่ใช่มีวิทน้ำแม่โอ้
วิทน้ำเนี่ยฝนตกอ่ะ
อุ้ยโอเคครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
วิทน้ำมาเลยน้ำท่วม